สวัสดียามมื้อแลงเด้อจ้า อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ ธรรมดาของคนเนาะค่ะ คนมักทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ ชีวิตเกษตรกรก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ เกษตรกรช่วงวันหยุดกับช่วงเวลาว่างเลยค่ะ ค่ะ ก็สิมาเลาะแต่ทุ่งไร่ทุ่งนามื้อใดก็ได้นะคะ อดบ่ได้นะคะ เพราะว่าเราเฮ็ดโคกหนองนาเนาะ เฮ็ดโคกหนองนาแล้วเราก็อดบ่ได้ที่จะมาไร่มานาค่ะ มาชมความงามของต้นไม้ต้นไร่ พอดีเอาน้ำคลองลงมาเนาะค่ะ เอาน้ำคลองลงมาแล้วมันก็มีน้ำพอได้สดชื่นจักหน่อยนะคะ อันนี้คลองสุดท้าย คลองไส้ไก่ คลองที่ 6 นะคะ คลองสุดท้ายของเราเด้อจ้าเนี่ย คลองสุดท้ายของเรา เราปลูกต้นอินทผลัมเด้จ้า อินทผลัมเรา ปีที่แล้วก็ออกดอกแล้วเด้จ้า แต่ว่าปีนี้บ่ทันได้เห็นดอกอยู่ ปีที่แล้วออกดอก แต่ว่ามันสิเป็นดอกตัวผู้ มีอยู่ต้นหนึ่งที่มันออกดอกนะคะ แต่ว่าปีนี้บ่ทันเห็นมีดอกมาเลยค่ะ นะ อินทผลัมกำลังงามเลยค่ะ กำลังใหญ่ นี่ค่ะ บรรยากาศต้นอินทผลัมเด้อจ้าเนี่ย อินทผลัมเราก็สิปลูกแซมกันกับต้นกล้วยเด้อจ้า ค่ะ นั่นน่ะ อินทผลัมกำลังใหญ่เด้อจ้า อินทผลัมนี่เป็นพืชที่บ่ค่อยมักน้ำชุ่มปานใดเด้จ้า พอดีช่วงหน้าฝนแหม น้ำมันฮึม ฝนตกแฮงนะคะ น้ำมันสิล้นคลอง น้ำเต็มคลองไปเบิดนะคะ บัดนี้มันฮึมน้ำ ใบก็สิออกเหลืองๆ จักหน่อยนะคะ ใบสิเหลืองจักหน่อย เพิ่นสิบ่มักน้ำหลายหั้นนะ ก็มักความชุ่มชื้นอยู่ แต่ว่าก็บ่แม่นว่าชุ่มแฮงเกินไป น้ำท่วมอยู่ตลอดจั่งซี้ ใบเพิ่นก็สิเหลืองนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ก็ทรงใบทรงเขียวขึ้นมาแล้วนะคะ ทรงงามจักหน่อยแล้วเด้ค่ะ เบิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นแรกนี่ค่ะ ทรงงามแล้วเด้ค่ะ ค่ะ อีกจักหน่อยก็น่าสิได้ลุ้นนะคะว่า อินทผลัมเรานี่สิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่นะคะ เพราะว่าที่แน่ๆ แล้วมันออกดอกมาแล้วนะคะ มันมีตัวผู้แล้วต้นหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ อยากลุ้นเบิ่งว่าส่วนที่เหลืออีกสี่ต้นนี่เนาะค่ะ มันสิเป็นตัวแม่จักต้นเนาะค่ะ ถ้ามันมีตัวแม่เราก็สิได้เอาผสมพันธุ์เกสรตัวผู้กับตัวแม่ พอสิได้กินหน่วยอยู่เดะเนาะจ้า ค่ะ อยากลุ้นอยู่ค่ะ เพราะว่าเป็นคนมักอินทผลัมก็เลยได้หามาปลูกนะคะ เป็นผลไม้ที่ชอบแฮงนะคะ อินทผลัมพันธุ์อันนี้พันธุ์บาฮีเด้อค่ะ บาฮีสีเหลืองเด้อค่ะ ก็ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นรสชาติจั่งใด มันสิฝาดหรือมันสิหวานเนาะค่ะ เพราะว่าเราก็ท่าลุ้นคือกันเนาะค่ะ ค่ะ เพราะว่าซื้อต้นพันธุ์มันมาเนาะค่ะ ค่ะ อีกซุมหนึ่งอยู่ฝั่งคลองทางพุ้นนะคะ ทางที่แรก ทางแดนนาเขาเจ้าน่ะ เป็นเพาะพันธุ์เอาเองเด้ค่ะ ซื้อมากินแล้วมันแซ่บแหมค่ะ มันแซ่บก็เลยมา มาเพาะแล้วก็มากาเอาเอง ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ เบิ่งแหน่บรรยากาศยามมื้อแลงดีดีเลยค่ะ พอมีคลองน้ำแล้วเนาะค่ะ ก็ได้มีฮอดเสียงกบ เสียงเขียด เสียงเขียดจะละนาฮ้องยามมื้อแลงนี่ บรรยากาศดีดีเลยค่ะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา อันนี้เอามาชมบรรยากาศทุ่งนาเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่รับชมโคกหนองนาของเฮานะคะ โซนทางนี้เป็นอินทผลัมเด้อจ้า